สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Thai สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีขีปนาวุธที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงสนามรบในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งรวมถึงการพัฒนาใหม่ๆจากสหรัฐอเมริกา ยุโรป รัสเซีย อินเดีย และญี่ปุ่นมาดูกันว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะมีผลกระทบอย่างไรต่อความมั่นคงของโลก หนึ่ง ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก ความเร็วเหนือเสียงที่เปลี่ยนเกม ในปี สองพันยี่สิบหก สหรัฐอเมริกาเตรียมเปิดตัวขีปนาวุธ Hypersonic Attack Cruise Missile HACM ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ใช้เทคโนโลยีสแครมเจ็ต สามารถบินด้วยความเร็วสูงถึงแมทแปดและมีระยะยิงประมาณ หนึ่งพัน ไมล์ทะเล ขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา เช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศและศูนย์บัญชาการ ในขณะเดียวกันอินเดียและรัสเซียร่วมกันพัฒนา BrahMos-II ซึ่งเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่มีความเร็วแมทแปดและระยะยิง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ขีปนาวุธนี้สามารถยิงจากเรือดำน้ำ เครื่องบินหรือฐานยิงบนบก สอง การปรับปรุงระบบป้องกันขีปนาวุธ การตอบสนองต่อภัยคุกคามใหม่ สหรัฐอเมริกากำลังพัฒนาเซนติเนลซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม รุ่นใหม่ที่จะแทนที่มินิทแมน ไอ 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 โดยมีการออกแบบฐานยิงใหม่และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาโครงการ Proliferated Warfighter Space Architecture พี ดับเบิลยู เอส เอ ซึ่งเป็นเครือข่ายดาวเทียมที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามขีปนาวุธจากอวกาศ โดยมีแผนจะเริ่มปล่อยดาวเทียมชุดแรกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก สาม การรบรับใช้ขีปนาวุธในยุโรป การเปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ สหรัฐอเมริกามีแผนจะปรับใช้ขีปนาวุธระยะไกลในเยอรมนีในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งรวมถึงขีปนาวุธ เอส เอ็ม หก โตมาฮอคและขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่กำลังพัฒนา การรบรับใช้นี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการเสริมสร้างความมั่นคงของ เอ็น เอ ที โอ และตอบสนองต่อภัยคุกคามจากรัสเซีย อย่างไรก็ตามการตัดสินใจนี้ได้กระตุ้นความไม่พอใจจากรัสเซีย โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินได้เตือนว่าจะมีการตอบโต้หากสหรัฐอเมริกาดำเนินการตามแผนนี้ สี่ การพัฒนาอาวุธใหม่สำหรับหน่วยรบพิเศษ ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพสหรัฐอเมริกาจะเริ่มใช้ขีปนาวุธ Stand-in Attack Weapon ซี โอ ซึ่งเป็นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นดินที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศและเป้าหมายที่มีมูลค่าสูง เช่นศูนย์บัญชาการและระบบรบกวนสัญญาณ จี พี เอส ขีปนาวุธนี้สามารถยิงจากเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอ เอฟ สิบห้า อี และ บี ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้กองทัพเรือสหรัฐอเมริกายังได้ทดสอบขีปนาวุธ Solid Fuel Integral Rocket Ramjet เอส เอฟ ไอ อาร์ อาร์ ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่ใช้เทคโนโลยีจากทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มระยะยิง ความเร็วและความสามารถในการควบคุม ห้า การพัฒนาอาวุธในยุโรปและเอเชีย บริษัท เอ็ม บี ดี เอ ในยุโรปกำลังเร่งการผลิตขีปนาวุธเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการป้องกันของยุโรป โดยมีแผนจะเพิ่มการผลิตขีปนาวุธมิสทรัลและแอสเตอร์เพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นจากความขัดแย้งในยูเครน ในญี่ปุ่นกระทรวงกลาโหมได้ขอเพิ่มงบประมาณเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการโจมตีของกองทัพ รวมถึงการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและการปรับปรุงระบบป้องกันภัยทางอากาศ หก ความหมายและผลกระทบต่อโลก การพัฒนาและปรับใช้ขีปนาวุธใหม่ๆในปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นถึงการแข่งขันทางทหารที่เข้มข้นขึ้นระหว่างมหาอำนาจโลก เทคโนโลยีขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีการทำ